สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรีนะคะหรือว่ากกทค่ะโดยเฉพาะรวมถึงสำนักงานเพชรบุรีนะคะได้ร่วมกันจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงพื้นบ้านตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะที่จะจัดขึ้นบริเวณตลาดน้ำดำเนินสะดวกปากคลองลัดพลีอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่โรงแรมโกลเด้นซิตี้นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์นายอำเภอดำเนินสะดวกนายไกรสรกลับทวีผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพันตำรวจเอกจรินทร์วัดไพศาลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดำเนินสะดวกร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงพื้นบ้านตลาดน้ำดำเนินสะดวกซึ่งจะจัดขึ้นบริเวณตลาดน้ำดำเนินสะดวกปากคลองลัดพลีจังหวัดราชบุรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นายไกรสรกลับทวีผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกล่าวว่าการจัดงานดังกล่าวเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดช่วยฟื้นฟูวัฒนธรรมพื้นบ้านตลอดจนช่วยให้เกิดการสร้างงานกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นและท้องถิ่นเองก็จะได้มีการฟื้นฟูและกระตุ้นในเรื่องของการรักษาประเพณีที่ดีงามในพื้นที่ด้วยโดยกิจกรรมในงานแบ่งเป็น ห้า กิจกรรมหลักได้แก่กิจกรรมตักบาตรน้ำมีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รูปกิจกรรมกีฬาพื้นบ้านทางน้ำอาทิการแข่งขันสองฝีพายเมียพายหัวผัวพายท้ายและการแข่งขันเรือโดนัทเป็นต้น กิจกรรมผ้าป่านาวาบุญโดยขบวนเรือผ้าป่าทางน้ำพร้อมกระทงเอกบนเรือด้วยแบ่งเป็นสองสายสายที่หนึ่งคือวัดราชเจริญธรรมหรือวัดศูนย์สายที่สองวัดโชติทายการามกิจกรรมการประกวดกระทงเอกชิงเงินรางวัลกิจกรรมกระทงสายใจสู่น้ำสายน้ำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีจะเป็นประธานในพิธีปล่อยกระทงสายณเวทีกลางน้ำและยังมีกิจกรรมการแสดงบนเวทีดนตรีย้อนยุคและมหรสพต่างๆมากมายโอกาสนี้นะคะผู้จัดงานได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจได้มาท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรีมาสัมผัสกับชีวิตที่งดงามตามประเพณีไทยเดิมและทานอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพร้อมทั้งได้บุญในการร่วมทอดผ้าป่าทางน้ำอีกด้วย
ไป ปีหน้าอีกปีนึงจะมีใหม่ หรือจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นลอยกระทงสายด้วยเรามีกิจกรรมอื่นอีกมากมายอันนี้เดี๋ยวท่านก็จะได้ว่าเป็นที่ติดอกติดใจนะครับ